สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ สิบสอง นะครับกันยายนนะครับวันนี้ก็มีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกเพชรยินดีนะครับคู่มวยที่จัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้ครับก็ยังเป็นในด้านของฟุตบอลลีกเล็กๆอยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ด้านของฟุตบอลลีกใหญ่ทั้งห้าลีกใหญ่ทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันครับพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับกอโซดีอาร์มประเทศอิตาลีแล้วก็ลีกประเทศฝรั่งเศสลีกาของประเทศสเปนนะครับวันนี้ผมเมธาก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองนะครับศึกเพชรยินดีก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้ฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ สำหรับด้านของพี่น้องครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยนะครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองนะครับรวมถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและกีฬาอื่นท่านสามารถนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดผมเมธาการันตีครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองวันนี้กันเลยนะครับ มวยวันนี้ครับศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินมวยทำการชกในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นหรือหกโมงเย็นเป็นต้นไปคู่แรกเจมส์สัตว์วังของโฮมเจอทางเพชรเมืองคนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางเจ้าเจมส์สัตว์ลดไป สองจุดแปด ส่วนทางเจ้าเพชรมงคลมาขาดไป ศูนย์จุดสาม ราคาเลทเปิดทางเสมอเพชรมงคลนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนะครับผมเมธาผมชอบทางเพชรมงคลนะครับคู่หนึ่งนะครับคู่ที่สองครับวันนี้ครับฉลามชนนะครับอเทพสุภาวันนี้เจอกับทางเจ้าสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับทางเจ้าสั่งฟ้ามุมน้ำเงินในลดน้ำหนักไป สามจุดห้า ครับส่วนทางฉลามชนนี่ก็ถือว่ามาได้เปรียบนะครับมาสบายๆมวยคู่นี้ครับผมชอบทางฉลามชนนะครับคู่ที่สามครับหนึ่งเอราวัณกับทางรถถังอีสานดาบรันสารคามมวยคู่นี้นะครับ ราคาเลทเปิดทางเจ้าหนึ่งนะครับเอราวัณนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาห้าสี่นะครับมวยคู่นี้ในหนึ่งนี่ถือว่ามวยเพศนะครับฝีมือครบเครื่องรถถังอีสานไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนมวยคู่นี้ครับผมชอบทางเจ้ารถถังอีสานคู่สามนะครับคู่ที่สี่เสาโทอจริยะเจอทางเพชรนำโชคครับเสาจารุวรรณนะครับมวยคู่นี้นะครับเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับมวยคู่นี้ผมชอบทางเสาโทครับเป็นของคู่ที่สี่นะครับและคู่ที่ห้าครับวันนี้ครับแก้วกังวานผิววาโยเจอทางชาติกิติทอแทนไทยมวยคู่นี้นะครับส่วนตัวนี่เป็นมวยเวทใหญ่นะครับส่วนตัวนี่ผมชอบทางเจ้าครับแก้วกังวานครับเป็นของวันนี้นะครับและคู่ต่อมาครับด่วนเก้าเก้าเก้าทอแทนไทยวันนี้เจอกับทางกระดูกเหล็กออาจาริยะนะครับมวยคู่นี้ครับเจอกันพิกัดหนึ่งร้ ร้อยเจ็ด ปอนด์ครับในด้านของมวยคู่นี้นะครับส่วนตัวผมเมธายังรักยังชอบทางกระดูกเหล็กนะครับแล้วคู่ต่อมาหนึ่งอุบลนะครับวันของโฮมเจอกับทางเจ้าไก่ป่าครับพอพิเศษยิมมวยคู่นี้ครับเจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าหนึ่งอุบลนะครับคู่ที่ แปดวันนี้นะครับและคู่ที่เก้าครับบางตอพอหลักบุญนะครับวันนี้ก็เจอกับทางเจ้านะครับเจริญสุขนะครับทอแทนไทยมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับส่วนตัวผมเมธานี่ผมชอบทางบางต่อนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับเพชรบุญส่งดาบนันตรคามเจอทางเพชรรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับสจนะครับแสงชัยมวยคู่นี้นะครับเจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบไปด้านของทางเจ้าเพชรบุญส่งนะครับอ่ะวันนี้สรุปให้ทราบอีกครั้งครับมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่หนึ่งนะครับผมชอบทางเจ้าเพชรมงคลนะครับคู่หนึ่งวันนี้คู่ที่สองครับผมชอบทางฉลามชนนะครับคู่ที่สามครับผมชอบทางรถถังอีสานนะครับคู่ที่สี่นะครับผมชอบทางเสาโทนะครับและคู่ที่ห้าครับผมชอบไปด้านของทางเจ้านะครับแก้วกังวานครับคู่ที่ห้านะครับคู่ที่หกนะครับผมชอบทางเจ้าครับมาลัยทองครับนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับคู่ที่เจ็ดผมชอบทางกระดูกเหล็กนะครับคู่ที่แปดผมชอบทางหนึ่งอุบลและคู่ที่เก้านะครับผมชอบทางบางต่อและคู่สุดท้ายผมชอบทางเพชรบุญส่งนะครับวันนี้ที่ชอบมากๆในเรื่องของวันนี้นะครับวันนี้ที่ชอบมากๆเลยผมชอบทางมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองนี่ผมชอบทางรถถังอีสานนะครับในด้านของวันนี้นะครับและอีกหนึ่งตัวผมชอบทางฉลามชนนะครับและอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบในด้านของวันนี้นะครับก็คือทางกระดูกเหล็กนะครับออัจฉริยะครับวันนี้สี่ตัวที่ผมชอบนะครับอ่ะวันนี้ขอจบลงในเพียงเท่านี้ครับการวิเคราะห์การวิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีนะครับอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดครับ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างกับทั้งแชทมาหาหมกผมเมธาพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ